สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้นะครับมีแบตเตอรี่สำรองตัวหนึ่งนะครับ มาแนะนำกันเป็นรุ่นใหม่นะจากทาง Hoco นะ ซึ่งตัวนี้ผมมองว่าเป็นแบตสำรองที่น่าใช้มากนะครับสำหรับช่วงนี้นะฮะ ก็เพิ่งออกมาด้วยกันนะครับ รหัสรุ่นก็คือรุ่น DK2 จาก Hoco นะครับ เป็นแบตเตอรี่สำรองที่มีสายในตัวนะครับ แล้วก็ มีความจุ 10,000 มิลลิแอมนะครับ พร้อมระบบชาร์จเร็วนะครับ PD 20 วัตต์นั่นเองนะครับ โดยที่ ตัวแบตเตอรี่สำรองรุ่นนี้นะ มันออกมาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะ วันนี้ผมแกะให้ดู 3 สีเลยนะครับ ก็คือสีดำ สีขาว แล้วก็สีม่วงนะครับ กล่องจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีเลยอย่างนี้ นะครับ แต่ผมขอออกไปก่อนนะครับ กล่องมันจะคนละสีกันก็คือสีเนี่ยตามหน้ากล่องเลย นะครับ แยกได้ง่ายทีเดียว นะครับ แบบนี้นะ โอเค ผมเอาออกไปก่อน ประมาณนี้นะฮะเร่งแสงก่อน แบตเตอรี่สำรองตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่สำรองตามยุคสมัยนะครับ ซึ่งช่วงนี้เห็นว่าเขาจะฮิตแบบที่มีแบต มีสายในตัวกันนะครับ แล้วก็ ความจุประมาณนี้นะครับ 10,000 15,000 มิลลิแอมนะครับสำหรับเดินทางนะ ตัวนี้ก็ออกมา ตอบโจทย์นั้นนะครับ โดยทำการอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้าที่เคยออกมาแบบมีสายในตัวนะครับ โดยที่รุ่นนี้ก็จะมีระบบชาร์จเร็วมาแล้วรวมถึงจอแสดงผลนะครับ ก็มาดูที่กล่องกันก่อน กล่องเป็นแบบนี้นะครับ ก็ 3 สีนะตามที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นะ ก็ มีแบรนด์เขาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ชื่อรุ่นนะครับ DK2 นะครับเขาบอก come with cable นะครับ 10,000 มิลลิแอมนะครับ palm size ก็คือไซส์อยู่แบบถือในมือได้นะครับ มีมอกเรียบร้อยนะครับ สเปคเด่นๆของรุ่นนี้นะครับ ก็คืออันดับแรกคือเขาบอกว่า รองรับระบบการชาร์จแบบ 22.5 วัตต์นะครับ แล้วก็ PD 20 วัตต์นะครับ มีช่อง output อยู่ทั้งหมด 4 ช่อง แล้วก็สามารถชาร์จตัวมันได้ด้วย 2 ช่องก็คือแบบ Type C แล้วก็แบบ Lightning นะครับ ส่วน output เนี่ย จะมีทั้งหมด 4 ช่องก็คือ Type C 2 ช่องนะครับ USB A ซึ่งยังมีให้อยู่นะ แล้วก็แบบ Lightning นะครับ มีจอแสดงผลแอปแบบ LED นะครับ แล้วก็มีสายในตัวนั่นเองนะครับ สเปคก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดู rate การจ่ายไฟกันนะครับด้านหลังกล่องเป็นแบบนี้นะ แบตสำรองที่ร้านนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านตัวแทนหมดนะครับ ประกัน 1 ปีทุกรุ่นนะครับ เกือบจะทุกรุ่น โอเค สเปคเขาอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าชื่อรุ่น DK2 นะครับ แบตเตอรี่ภายในเนี่ยมีความจุ 10,000 มิลลิแอมนะครับ 3.7 วัตต์อาวนะฮะ แล้วก็พอมาแปลงค่าเป็น rate capacity จะอยู่ที่ประมาณ 5,400 มิลลิแอมนะครับ เขาใช้ หน่วยการแปลงไฟที่ 5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ โอเค Input นะครับ ก็คือชาร์จตัวมันนะ ได้สูงสุดที่ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับสำหรับช่อง iPhone นะครับ 9 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ สาย iPhone เนี่ย ถ้าเราใช้พวกอะแดปเตอร์ PD อยู่สามารถชาร์จได้สูงสุดตัวมันที่ 18 วัตต์นะครับ เนี่ยนะครับ 5 โวลต์ 2 แอมป์ 9 โวลต์ 2 แอมป์ แล้วก็ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับ 18 วัตต์นะ ส่วน Output ที่เป็น USB A นะครับ ก็จ่ายไฟได้ที่ 5 โวลต์ 4.5 แอมป์นะครับ 4.5 โวลต์ 5 แอมป์ 5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 2 แอมป์ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับ สูงสุดที่ 22.5 วัตต์ นะฮะ แล้วก็ช่อง USB-C นะครับ ก็ จ่ายไฟได้ที่ 5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 2.22 แอมป์ แล้วก็ 12 โวลต์ 1.67 แอมป์นะครับ เป็นระบบ PD 20 วัตต์นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าใช้สาย iPhone ในตัวก็จะจ่ายไฟได้ที่ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ หรือ 12 วัตต์นะครับ แล้วก็ถ้าเราเสียบหลาย ๆ ช่องพร้อม ๆ กันนะครับ ก็จะจ่ายไฟ มันจะแปลงค่าเป็นจ่ายไฟรวมตรงนี้เป็นระบบมาตรฐานนะครับ ระบบ จ่ายไฟแบบ PD จะไม่ทำงานนะครับ ก็จะจ่ายไฟรวมที่ 5 โวลต์ 3 แอมป์ หรือ 15 วัตต์นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เป็นสเปคมาตรฐานนะครับแบตเตอรี่สำรองรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะจ่ายไฟกันแถวนี้ก็คือ อธิบายแบบภาษาชาวบ้านก็คือว่าถ้าเราเอาแบตสำรองอันนี้ไปชาร์จอุปกรณ์ใดก็ตามนะครับ ถ้าเราเสียบชาร์จแค่เครื่องเดียวมันจะทำงานในระบบชาร์จเร็ว นะฮะ แต่ว่าถ้าเราเสียบเกินกว่า 1 อุปกรณ์ขึ้นไปแบบสายข้างหนึ่งอาจจะไปเสียบ iPhone อีกข้างไปเสียบลำโพงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะตัดมาเหลือ 5 โวลต์ 3 แอมป์นั่นเองนะครับ ก็คือแบ่งๆกันไป เพราะว่าจะไม่สามารถทำงานในระบบ PD ได้นะ อันนี้ก็เป็นระบบมาตรฐานของแบตเตอรี่สำรองยุคนี้นะครับ โอเค ทีนี้ น้ำหนักนะครับ รุ่นนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 182.3 กรัม หรือใกล้ๆ 2 ขีดเท่านั้นเองนะครับ น้ำหนักไม่เยอะมาก แล้วก็ใช้เวลาชาร์จแบบชาร์จเร็วนะครับ ชาร์จตัวมันสูงเร็วที่สุดก็คือ 3.5 ชั่วโมง นะฮะ ประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้หลังจากที่เราแกะกล่องออกมานะครับ เราก็จะได้แบตเตอรี่สำรองแล้วก็คู่มือ 1 อันนะครับ ก็มีมอกมีอะไรเรียบร้อย มีภาษาไทยด้วยนะคู่มือเนี่ย นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะสำหรับตัวแบตสำรองนะ โอเค เรามาดูทีละสีเริ่มสีดำก่อน ผิวสีดำเนี่ยทุกสีเหมือนกันหมดนะครับเขาจะทำสีมาเป็นแบบเงาเงาเนี่ยเห็นไหมสะท้อนไฟนะครับ แล้วก็ในตัวเนื้อสีมันจะมี glitter อยู่ภายในนะครับ คือมันสวยอ่ะง่ายๆเลยนะครับ มันจะมีแบบวิบวิบวิบเป็นกากเพชรอยู่ข้างในนะครับ ตัวแบตสำรองเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ขนาดเล็กนิดเดียวเองนะครับ คือไม่ใหญ่มากนะ ผมว่าไซส์เนี้ยมันโอเคนะ มันพกพาไม่ลำบากไม่เกะกะมากนะสำหรับสีดำนะ ทีนี้ก็มาดูสีขาวสีขาวที่สวยเลยแหละนะครับ มันจะมีแบบความเป็น glitter เป็นมุกๆอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ตัว glitter มันจะมีความลุ้งๆด้วยเนี่ย เห็นไหมฮะ อันนี้คือสีนี้ดูหรูเลยอะนะครับ แล้วก็ผิวเขาทำมาสวยดีทีเดียวไม่มีตะเข็บคมอะไรแต่อย่างใดนะครับ จับดีก็ลื่นมือดีนะครับ แล้วก็ ผิวสัมผัสตรงนี้ก็เงาเงาสวยงามดีทำความสะอาดง่ายด้วย มันจะดีกว่าแบบที่เป็นเนื้อพลาสติกด้านๆไปเลย อย่างเงี้ยมันจะขึ้นรอยขนแมวนะครับ ทุกตัวเป็นแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยดำ นะครับ สีอ่อนมันจะไม่ค่อยเลอะ สีดำไม่ดูสี เพราะว่าผิวมันมันทำความสะอาดได้นะฮะ ส่วนของสีม่วงก็ช่วงนี้เห็นหลายๆยี่ห้อก็มีสีม่วงมาหมดเลยนะครับ มันเป็นม่วงๆชมพูชมพูนะ ก็สมัยนิยมนะ สีม่วงเหมือนปีนี้จะมานะ เห็นทุกยี่ห้อทำหมดเลยเนี่ย ประมาณนี้นะครับสำหรับ 3 สีนะ ก็ชอบสีไหนก็จิ้มสีนั้นกันนะครับ คุณผู้ชายก็อาจจะสีดำเนาะ ผู้หญิงก็อาจจะสีขาวสี ม่วงนี่แหละ หน้าตาเหมือนกล้องดิจิตอลเลยฮะ เหมือนกล้องดิจิตอลตัวเล็กๆ สมัยก่อน ไซส์ก็ใกล้เคียงกัน โอเค ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของตัว Product กันนะครับ ก็ตรงนี้มันรอยนิ้วมือนิดหน่อยนะ ผมไม่ได้เช็ดนะฮะ ด้านหน้านะครับจะมีจอแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับ แบรนด์เขาจะตีอยู่ตรงนี้นะครับ Hoco แล้วก็ 22.5 วัตต์ อันนี้คือเป็นจุดขายเขานะ ก็พิมพ์บอกไว้นะครับ ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดการจ่ายไฟอะไรต่างๆ เหมือนหลังกล่องแหละ แล้วก็มีเครื่องหมายมกอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูด้านข้าง ด้านข้างนะครับ ข้างนี้นะ ข้างนี้ก่อน ข้างขวานะ จะมีปุ่ม power อยู่ตรงนี้ พอเรากดไปทีนึงมันจะขึ้นแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เป็นแบบตัวเลขแบบนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านล่างของมันเนี่ยก็จะเป็นช่อง Lightning แบบ Input นะครับสำหรับเวลาเราจะชาร์จแบตเตอรี่นะครับสำหรับท่านที่ใช้ iPhone อาจจะมีแค่สาย Lightning เส้นเดียวใช่ไหมเราก็เอาสาย Lightning มาเสียบตรงนี้ก็เป็นการชาร์จตัวมันได้ด้วยความเร็วสูงสุดที่ 18 วัตต์นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้เรียบๆไม่มีอะไรนะครับ เป็นที่อยู่ของสาย สายก็เขาใช้ตัวสายเป็น lanyard ด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ผมดูมานะตัวอื่น ก็ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ มันก็ดึงออกมาง่ายดีแหละ แต่ว่ามันจะไม่ได้แน่นเหมือนกับของพวกเหมือนกับพวกRemax นะฮะ แล้วก็ตัวสายในตัวเนี่ยเขาจะมีเดือยเล็ก ๆ มาให้แบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่รู้เห็นไหมนะ เนี่ยอย่างนี้นะ เพื่อให้เราเอานิ้วเนี่ยเกี่ยวสายออกมาได้ง่ายประมาณนี้นะครับ แบบนี้ โดยที่สายในตัวเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นสาย Type C นะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นสาย Lightning นะครับ แล้วก็ภายใต้ช่องที่เก็บสายเนี่ย ตรงนี้ยังมี Type C Input และ Output อีกช่องหนึ่งคือเวลาเราชาร์จ เราก็สามารถเอาสาย Type C ที่เรามีนะครับ สมมุติว่าท่านที่ใช้โทรศัพท์ที่ใช้เป็น Type C ชาร์จนะครับ จะชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ก็เสียบช่องนี้ปุ๊บเข้าไปมันก็จะเป็นการชาร์จแบตเตอรี่นะ สามารถชาร์จมันได้ด้วย 2 ทางนะครับ ก็คือชาร์จช่องนี้ก็ได้เป็น Type C นะครับ หรือว่าจะชาร์จช่องนี้ก็ได้เป็น Lightning นะครับ แบบนี้นะครับสำหรับการชาร์จตัวมัน ทีนี้ Output นะครับเขาบอกว่ามีทั้งหมด 4 Output เดี๋ยวผมจะนับให้ดูว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ Output แรกนะครับอ๋อ2 Input ก่อนนะครับ2 Input ก็คือช่องนี้ 1 อัน Type C 1 อัน Lightning 1 อันนะครับ ชาร์จตัวมันก็คือ 2 Input นะ ส่วน 4 Output นะครับ มีช่องไหนบ้างนะครับ มีช่องนี้แล้ว1นะครับ Type C ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นทั้ง Input และ Output คือเราสามารถเสียบชาร์จมันช่องนี้ก็ได้ หรือว่าจะจ่ายไฟไปสู่อุปกรณ์อื่นด้วยช่องนี้ก็ได้ อย่างสมมุติผมจะไปเสียบชาร์จ iPhone นะ แล้วผมต้องการสายยาวหน่อยนึง เพราะสายตัวมันสั้นก็สามารถเอาสายนี้แล้วก็ไปเสียบชาร์จได้นะครับ อันนี้คือ output ที่1นะครับ ส่วน output ที่2นะครับ ก็คือสายเส้นนี้นั่นเองนะครับ Type C อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน output ที่ 3 ก็คือช่องนี้นะครับ เป็นสาย Lightning นะครับ สาย iPhone นั่นเองนะครับสำหรับไปเสียบชาร์จ iPhone ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราจะนับได้แค่1 2 input นะครับ3 output ก็คือ 1 2 3 นะครับ ทีนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะงงว่า เอ๊ะ แล้วช่อง USB A มันอยู่ตรงไหน เห็นไหมฮะว่าทั้งตัวเนี่ยเราไม่เห็นเลยนะครับ ตรงนี้ผมชอบไอเดียมากเลยเก๋ดีอะให้เราจับตรงนี้นะครับ แบบนี้นะ จับ 2 สายพร้อมกันนะครับ แล้วดึงออกมา อย่างนี้ นี่ช่อง USB A อยู่นี่นะครับ เป็นช่อง USB A สำหรับจ่าย output ที่ 4 นะครับ ตามที่เขาเขียนบอกไว้ก็คือ ก็คือ 1 1 2 นะครับ 3 แล้วก็ช่องนี้เป็นช่องที่ 4 นะครับสำหรับท่านที่ยังใช้ USB A อยู่นะ สามารถเอาสาย USB A เสียบเข้าไปในช่องนี้ได้นะครับ เพื่อเอาไปทำการชาร์จอุปกรณ์อะไรก็ตามแต่ว่าข้อแนะนำก็คือหัวสายมันต้องไม่โตมากนะครับ เพราะว่าช่องนี้มันไม่ได้ใหญ่มาก มันจะใหญ่กว่าช่องหน่อยเดียวนะครับ ก็อาจจะหาสายที่พอดีสักหน่อยหนึ่งเสียบเข้าไปก็ลองวัดดูนะครับ แต่ถ้าเป็นสายเดิมของหลายๆยี่ห้อส่วนใหญ่มันก็เสียบเข้าไปได้แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ output ต่างๆ เพราะตอนแรกมาเนี่ยผมก็หาช่องนี้ไม่เจอนะ ผมไปนั่งดูอ๋อมันซ่อนอยู่ตรงนี้เออเจ๋งดีนะครับ เวลาเราจะเก็บกลับก็มันเป็นท่าแบบนี้นะ ก็ให้เสียบกลับเข้าไปมันเสียบได้ด้านเดียวอยู่แล้วนะครับ USB A ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับแบตเตอรี่สำรองของ Hoco ตัวนี้นะครับ แบบที่มีสายชาร์จในตัวนะครับ ชาร์จเร็วเก๋ดีนะผมชอบนะ มันไซส์มันน่ารักดีนะครับ และความจุมันก็ เยอะพอที่เราจะใช้งานสำหรับคนทั่วๆไปที่ไม่ได้แบบว่าต้องชาร์จทั้งวี่ทั้งวัน คือเป็นแบตสำรองแบบเวลาแบตหมดแล้วหยิบมาใช้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มันมีความจุ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็เผื่อเพื่อนยืมเผื่ออะไรได้หน่อยหนึ่งด้วย นะครับ ประมาณนี้น่าใช้ดีทีเดียวที่สำคัญตัวนี้ราคามันไม่แพงนะ มันเป็นแบตสำรองที่มีสายในตัวนะครับ แล้วก็ มีระบบชาร์จเร็วนะครับ ที่ราคาไม่สูงมากนะ คือราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ 550 บาทหรือต่ำกว่านั่นเองนะครับ ไปซื้อกันจริงๆก็จะถูกกว่านี้แหละ แต่ว่า ราคาที่ผมแจ้งก็จะเป็นราคาเหมือนเคยนะ จะเป็นราคาที่ค่อนข้างไปทางสูงนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เป็นการตัดมารยาทตัดราคาเจ้าอื่นเขานะครับ เสียมารยาทนะ ก็เอาราคานี้ไปแล้วกันนะครับ ชื่อรุ่น DK2 ลอง search หาดู ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองชาร์จให้ดูเหมือนเคย นะครับ ก็อันนี้เป็น iPad นะฮะ เอาไหนก็ได้อะเอาสายในตัวมันก่อนเสียบชาร์จดู อุ้ย นี่นะครับ เสียบเข้าไปมันก็ทำการชาร์จปกติอย่างนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะแจ้งเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้ก็จะทำการชาร์จอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการชาร์จแบบที่ 1 คือใช้สายในตัวมันชาร์จ ในกรณีที่เราไม่ได้พกสายอะไรไป เราก็สามารถถือไปอย่างเงี้ย แล้วก็ชาร์จได้จะเป็นโทรศัพท์ หรือว่าจะเป็น ตัว iPad ก็ได้นะครับ ทีนี้วิธีที่ 2 นะ ผมดึงสายมันออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะต้องการชาร์จด้วย สายยาวหน่อยนะครับ สมมุติว่าผมอาจจะถึงที่พักแล้วหรืออะไรเงี้ย ก็เอาสายเราที่เรามีนะครับ โทษทีสาย Lightning แบบนี้นะ เสียบเข้าไป นะครับ แล้วก็ไปเสียบชาร์จ iPhone ได้หรือ iPad ได้ก็เหมือนเดิมเช่นกันนี่นะครับ ก็ทำการชาร์จปกติ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอนการชาร์จนะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเคยนะ ถ้ามันทำงานในระบบชาร์จเร็ว มันจะมีโลโก้เขียวๆตรงนี้ขึ้นด้วยเห็นปะ เป็นรูปสายฟ้าเนี่ยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Hoco รุ่น DK2 นะครับ Built-in Cable Power Bank นะครับ ก็ในส่วนสรุปอะผมว่าตอนนี้กระแสแบตเตอรี่สำรองหลายๆรุ่นนะ ที่แบบมีสายในตัวเนี่ยมันเริ่มกำลังมาหรือยังไงไม่รู้นะคือก่อนหน้านี้มันฮิตอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วมันก็หายไปแล้วตอนนี้มันก็กลับมาอีกแล้วนะครับเหมือนกับมันก็วนลูปของมันไปเรื่อยๆนะซึ่งผมว่ามองว่ามันก็ดีแหละเพราะว่าสายที่มาในตัวเนี่ยคือเราถึงเราไม่ใช้อ่ะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่วันที่เราจะใช้บังเอิญเราลืมสายหรือว่าสายที่เราพกไปมันหายหรือมันเสียเนี่ย แล้วเรามีความจำเป็นที่จะต้องชาร์จเร่งด่วนเราก็ยังสามารถใช้สายในตัวมันได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ยุคนี้มันดีแล้วด้วยคือสายในตัวมันเนี่ยมันทำงานในระบบชาร์จเร็วแล้วด้วยนะครับมันไม่เหมือนแบบ พวกแบตสายในตัว generation ที่แล้วนะครับที่สายในตัวเครื่องมันจะไม่ค่อยมีระบบชาร์จเร็วนะแต่ว่าตัวนี้ก็คือชาร์จเร็วทั้งสายในตัวนะครับหรือว่าจะเสียบเป็นแบบสายแยกนะเสียบสายเพิ่มเข้าไปที่ช่องนี้มันก็ยังทำงานระบบชาร์จเร็วอยู่ทั้ง Type C ทั้ง iPhone เลยก็ สะดวกเหมาะสมดีทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่มี ซ็อกเก็ตแบบ Micro USB หรือว่าสายในตัวให้เลือกใช้แล้วเหมือนกับว่าสาย Micro USB จะเริ่มหายไปจากตลาดเรื่อยๆแล้วสำหรับ ท่านที่ใช้ซ็อกเก็ตรุ่นเก่าอยู่เนี่ยก็จะลำบากแหละเพราะว่า เราจะไม่สามารถมาหาสาย Type C ที่ไปออกเป็น Micro USB มันไม่ค่อยมีนะครับมันก็จะต้องมาเสียบดึงไอ้สายนี้ออกแล้วก็เอาสายแบบธรรมดามาเสียบช่องนี้แทนนะครับก็พอได้แต่ไม่สะดวกเท่าไหร่นักเหมือนกับว่าเขาออกแบบมาสำหรับโทรศัพท์แล้วก็อุปกรณ์รุ่นใหม่ๆมากกว่านะครับแต่น่าใช้ดีทีเดียวนะครับสีสวยด้วยราคาไม่แพงด้วยแล้วก็ ขนาดและความจุเนี่ยเหมาะสมด้วยสมเหตุสมผลในการพกน้ำหนักไม่มากนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำนะครับผมชอบส่วนตัวเลยเดี๋ยวอาจจะเอาไว้ใช้สีดำอันหนึ่งชอบ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสีที่สวยผมมองว่าคือสีขาวนะ เพียงแต่อาจจะไม่ได้เข้ากับผมเท่าไหร่นะแต่สีขาวน่ารักดีเนี่ยนะครับ ผิวสัมผัสอะไรก็ทำดีด้วยไม่มีความคมหรืออะไรให้รู้สึกว่า รำคาญเวลาใช้งานนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ hoco DK2 นะก็เช่นเคยนะครับถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ร้านไว้ใน description นะในส่วนของช่องทางออนไลน์จะมี Shopee นะครับซึ่งก็จะมีทีมงานคอยลงสินค้าเรื่อยๆก็ลองแวะเข้าไปดูกันได้นะครับลิงก์ก็อยู่ใน description เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ